สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเวฟ 110i 4 วาล์วนะครับเป็นคำถามสุดฮิตเลยซึ่งตัวผมก็ยังไม่ได้ test ด้วยนะครับในน้ำมัน 9195 เพราะว่าส่วนใหญ่ไล่ใน E85 เนาะทีนี้มีหลายคนมากๆถามมาอยากจะทำเวฟ 110i 4 วาล์วแต่ไม่อยากจะเติมน้ำมัน E85 เพราะว่าเป็นสายทิป ไม่ใช่สายดันสายหมอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นสายทิปชอบไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติไปตามป่าตามเขาและตามหมู่บ้านหรือตามพื้นที่ที่เป็นชนบทหรืออำเภอที่ห่างไกลบางทีอ่ะหาเติม E85 ยากมาก นะครับเป็นอุปสรรคมากอ่ะงั้นก็เลยต้องการเติม 95 ผมจัดให้แล้วนะครับ ฝา4วาล์วสเปค 9195 E20 แล้วก็ ลูกนะครับอันนี้เลยที่เราเคยทำไว้คลิปก่อนเนี่ย ที่ เซตอัตราส่วนแล้วได้ 12.6 งั้นเดี๋ยวผมจะลองเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมันจะดีกว่า2วาล์วไหมหรือว่า พละกำลังมันจะเพียงพอไหม เดี๋ยวรอชมกันว่ามันเป็นยังไงนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะรื้อรถเลยอันนี้ก็เป็นรถของ แม็กกี้นะครับแม็กกี้อ่ะนี่ Facebook นี้54ไม่ชัก2วาล์วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอยืมตัวรถเป็นนายแบบแล้วกันโอเคลุยได้ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการรื้อเจ้า 110i คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใส่เจ้าชุดฝา4วาล์ว54ไม่ชักแล้วสำหรับขั้นตอนการประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเราได้ทำการเซตอัตราส่วนคือเอาง่ายๆตามภาษาบ้านๆคือเราเซตเป็นชุดทากาวไว้ให้แล้ว สามารถประกอบได้ตามขั้นตอนปกติเลยนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับไม่ว่าจะประกอบรถรุ่นไหนรุ่นใดก็ตามนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องทันทีนะครับ ให้เราหมุนล้อแม่เหล็กหมุนเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับในการหมุนคือเราถอดหัวเทียนออกก่อนเนาะหมุนเพื่อเช็คดูว่า มีการเฉี่ยวการชนไหมนะครับ ถ้าเกิดมีการเฉี่ยวการชนนะครับ เราก็ต้องถอดมาหลบวาล์วมาในเพิ่มแต่ถ้าไม่มีการเฉี่ยวการชน หมุนได้ลื่นตามปกติแบบนี้เราถึงสามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรอะไรก็ตามนะครับขั้นตอนนี้สำคัญมากต้องเช็คครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบฝาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับขั้นตอนก็ประกอบง่ายๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้หลังจากประกอบฝาเสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็น2วาล์วหรือ4วาล์วก็ต้องหมุนดูหน่อยครับหมุนดูหน่อยเช็คกลางวาล์วหน่อย เช็คดูนะครับว่าวาล์วมันเกี่ยวกันหรือเปล่า เนี่ยดูนะครับดูระยะห่างของใบวาล์วเวลามันเป็นจังหวะที่มันขึ้นมานี่เห็นไหม จังหวะ overlap มันเนี่ย อ่ะค่อยๆช้าๆครับผมช่างจอร์จ อ่ะ ต้านๆไปหน่อยโอเคนี่นะครับกลางวาล์วก็ยังถือว่าห่างกันมากนะครับตรงเนี้ยมันจะบ่งบอกเลยว่าเวลาเราประกอบไปแล้ววาล์วจะไม่เฉี่ยวไม่กัดกันหรือเขาเรียกว่าวาล์วกัดกันน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะรู้เลยครับว่ามันสามารถใส่แคมที่มัน กว้างกว่านี้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวช่างจอร์จประกอบเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างการประกอบอะไรคืออุปสรรคอะไรคือปัญหาที่ต้องพบเจอก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะเป็นตัวนี้ครับมาดูนี่ ฝาครอบตัวนี้นะครับ มันจะมีเฉี่ยวมีชนกับพวก ฝาสี่วาล์วที่เราใส่ไปใหม่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะบอกแนวทางตามที่ผมถ่ายลงแหละที่มันเป็นรูปอ่ะก็คือไปหลบตามนั้นแล้วมันจะไม่ชนนะครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเอาช่างจ๊อบสตาร์ทเครื่องได้ครับ เครื่องเรียบร้อย โอเคครับผม นี่มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องก็ ค่อนข้างโอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเรื่องความเงียบมานิดนึงนะครับน่าจะเป็นพวกชุดกดโซ่ของรถคันนี้ด้วย เดี๋ยวลองเปิดฝาฝั่งจานไฟดูครับว่า ชุดกดโซ่เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันยังมีเสียงอยู่หน่อยๆนะครับแต่โดยรวมแล้วจากที่เช็คคือไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนงั้นเดี๋ยวเรายังเบิ้ลมากไม่ได้เพราะว่าเครื่องยนต์ยังไม่ได้ run-in นะครับ งั้นเดี๋ยวจะเปิดพัดลมอ่ะ run-in ก่อนสักชั่วโมงแล้วค่อยไป test กันครับโอเค โอเคผมตอนนี้ก็ได้ทำการ run-in มาประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะครับไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าแต่ก็อยากจะลองเอาไปวิ่งดูทรงแล้วครับว่า พอใส่ฝา4วาล์วลูก54ในน้ำมัน 9195 E20 เนี่ย มันจะวิ่งยังไงทรงจะเป็นยังไงจะมีพละกำลังหรือเปล่าไป เดี๋ยวลองไปขี่ดู ลองบิดดูตามอาการนะ ถ้ามีอาการหนืดมีการอะไรก็ยกก่อนก็ได้ โอเค เพราะว่าเรายัง run-in น้อยอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสอบถามก็หน่อย โอเคเป็นไงบ้าง
เกียร์1 2 3มันมาไวอยู่ครับ มาไวกว่าสองวาล์ว
ไอ
ใช่
ตอนขี่อารมณ์มันต่างจาก2วาล์วเยอะไหม
ต้นมันเปิดไปแรงกว่าครับเกียร์1 2 3แต่เกียร์สี่มันหนืดก่อนผมเลยยกครับ
อ๋อเกียร์4หนืดก่อนเลยยก
ครับ
ก็เลยยังไม่เห็นว่าท้ายวิ่งประมาณไหน
ครับผม
แต่ว่าต้นนี่โอเคคือ
ต้นจัดกว่าครับ
จัดกว่า
ครับ
กำลังเยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
กำลังเยอะกว่า
ครับ
ก็โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าพอลูกหัวแบนแล้วใส่ในน้ำมัน 9195E85 เนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วว่า1 2 3เนี่ยจัดจ้านเลยครับผมแต่เกียร์4ก็คือมันมีอาการนะครับคือหนืดๆหน่อยน้องเขาเลยยกก่อนนะครับเอาเป็นว่าใครอยากดูคลิป GPS คันนี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะว่ามันยังต้องจัดทรงจัดอะไรอีกหลายอย่างนะครับแล้วคันนี้ก็เพิ่งทำวันเนี้ยตอนบ่ายหนึ่งด้วยแล้วจะรีบมาลงคลิปให้ดูตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วเวลาค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวขอไล่เนียนๆอีกสักวันแล้วจะเอามาลงให้ดูว่าวิ่งเท่าไหร่ใน body รถประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายคลิปสักนิด หลังจากที่เมื่อเย็นไป test แล้วมีอาการเหนื่อยๆก็เป็นห่วงกลัวว่าลูกมันจะเบรกหรือเปล่าก็ได้ทำการ ถอดแล้วนะครับหรือเช็คแล้ว สีหัวลูกสวยนะครับผม ลูกยังไม่เบรกนะครับดูกระโปรงลูกครับ ลูกยังไม่เบรกนะครับผม อันนี้เอาไปหลบวาล์วทำลูกเพิ่มมานะครับเลยมีเศษปีเนียม แต่ มีอาการจะเบรกนะครับเนี่ยมาสังเกตดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมเริ่มแล้วนิดๆนะครับอันนี้คือตัวฉี่มืออาชีพนะครับก็จะยกไวยกทันหน่อยนะครับแต่ถ้าฝืนไปอีกเบรกได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนลูกใหม่แน่นอนครับโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกผมจะไล่ต่อแล้วสำหรับคลิป test ได้ชม GPS แน่นอนครับ พบกันคลิปหน้า bye bye อีกรอบ